รายการ Beauty Be Belle เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัยค่ะ อีกหนึ่งปัญหาที่ผู้หญิงเรากลุ้มใจ จนทำให้ไม่ยอมใส่เสื้อผ้าที่โชว์แขนก็คือปัญหาใต้วงแขนค่ะ ไม่ว่าจะเป็นใต้วงแขนคล้ำ รูขุมขนบริเวณใต้วงแขนอักเสบ ปัญหาเหล่านี้ทำให้สาวๆหมดความมั่นใจในตัวเองเวลาที่ใส่เสื้อผ้าโชว์แขนกันเลยทีเดียว และบางครั้งนะคะ ยังทำให้กังวลจนเสียบุคลิกภาพอีกด้วยค่ะ แบบเนี้ย Beauty Be Belle ต้องช่วยหน่อยแล้ว ถ้าใครอยากพูดคุยหรือแชร์ทริคดีๆกัน ส่งมาทางนี้ได้เลยค่ะ แค่ส่ง SMS มาที่ 4747888 หรือทาง facebook.com/beautybebelle ค่ะ สนับสนุนโดย wuttisak เพราะความสวยรอไม่ได้ สาวๆ Beauty Be Belle ไม่ต้องเป็นกังวลไปนะคะ เพราะว่าการดูแลใต้วงแขนของเราเนี่ยสามารถดูแลได้ง่าย ๆ ค่ะ วันนี้โบมีสูตรลับมาบอกกันด้วยนะคะ ซึ่งสูตรนี้เนี่ยจะทำให้ผิวใต้วงแขนของเราเนี่ยขาวขึ้นค่ะ ต้องมีอะไรบ้างต้องเตรียมอะไรบ้าง ไปดูกันเลยค่ะ ใครที่อยากมีผิวใต้วงแขนขาว ให้เตรียมส่วนผสมดังนี้เลยค่ะ ผงขมิ้น 2 ช้อนชา แตงกวา 1 ลูก น้ำมะนาว 1 ช้อนชา และครีมทาผิวที่ใช้ปัจจุบัน 2 ช้อนโต๊ะค่ะ จากนั้นนำแตงกวาฝานเป็นชิ้นบางๆ และสับแตงกวาให้เป็นชิ้นเล็กที่สุดที่เราจะทำได้ค่ะ ในแตงกวานั้นจะมีสารทำให้ผิวหนังมีความยืดหยุ่น กระชับ และไม่แห้งเหี่ยว ส่วนเอนไซม์ในแตงกวานั้นจะช่วยขจัดเซลล์ผิวหนังที่เสื่อมสภาพให้หลุดออกไปเร็วขึ้น เผยผิวใหม่ที่สดใส พร้อมกับรักษาความชุ่มชื้นไว้ใต้ผิวหนังค่ะ พอได้แตงกวาที่สับละเอียดแล้ว ให้ใส่ครีมที่ใช้อยู่ปัจจุบันลงไป ผสมเข้าด้วยกันค่ะ แล้วเติมน้ำมะนาว 1 ช้อนชา น้ำมะนาวช่วยลดรอยดำได้ โดยยับยั้งเอนไซม์การสร้างเม็ดสีผิวค่ะ สุดท้ายเติมผงขมิ้นลงไปเลยค่ะ คนเข้าด้วยกัน เพราะว่าในขมิ้นจะมีสารชื่อเคอร์คูมิน และน้ำมันหอมระเหย ซึ่งมีคุณสมบัติการยับยั้งการสร้างเมลานินทำให้ผิวขาวไม่หมองคล้ำ สามารถฆ่าเชื้อได้ในโรคผิวหนังบางชนิดด้วยนะคะ วิธีใช้ก็คือ ทาผลิตภัณฑ์ลงบนผิวใต้วงแขนค่ะ โดยเฉพาะบริเวณที่มีรอยดำ นวดให้ทั่ว จากนั้นทิ้งไว้ประมาณ 20 นาที แล้วล้างออกด้วยน้ำสะอาดค่ะ เพื่อประสิทธิภาพที่ดีควรทำเป็นประจำ และควรเก็บผลิตภัณฑ์ไว้ในตู้เย็นด้วยค่ะ แล้วที่สำคัญนะคะ ควรใช้ให้หมดภายใน 1 สัปดาห์ค่ะ ถ้าผิวใต้วงแขนของเราเนี่ยดูคล้ำกว่าปกตินะคะ เราก็ควรที่จะหาวิธีที่ดูแลให้ถูกต้องค่ะ อย่างผลิตภัณฑ์ที่ช่วยที่จะดูแลบริเวณนี้โดยเฉพาะนะคะ หรือว่าบางทีเนี่ยเราอาจจะไปปรึกษาแพทย์ผู้เชี่ยวชาญทางด้านนี้ไปเลยค่ะ เพื่อที่จะได้รับคำแนะนำที่ชัดเจน และบางทีอาจจะมีคอร์สดีๆ เพื่อดูแลและรักษากันอย่างจริงจังไปเลยค่ะ ช่วงนี้ต้องขอขอบคุณ wuttisak เพราะความสวยรอไม่ได้ค่ะ สนับสนุนโดย wuttisak เพราะความสวยรอไม่ได้ ถ้าใครอยากพูดคุยหรือแชร์ทริคดีๆกัน ส่งมาทางนี้ได้เลยค่ะ แค่ส่ง SMS มาที่ 4747888 หรือทาง facebook.com/beautybebelle ค่ะ ยังอยู่กันที่เรื่องของการดูแลผิวใต้วงแขนค่ะ แต่ตอนนี้ move มานิดนึงค่ะ มาเป็นการกำจัดขนใต้วงแขนดีกว่า แล้วแต่คนค่ะ บางคนก็ถอน บางคนก็โกน บางคนก็ใช้อุปกรณ์ต่างๆ ในการกำจัดขนเหล่านั้นค่ะ แต่ว่าผลลัพธ์ที่ตามมาจะเป็นยังไง ต้องไปดูกันค่ะ เริ่มที่การโกนค่ะ เป็นวิธีที่ง่าย เร็ว สะดวก แต่ขนที่ขึ้นใหม่จะแข็ง และก็หยาบขึ้นกว่าเดิมค่ะการถอนเป็นวิธีที่สะดวก ทำให้ขนถูกถอนออกมาทั้งเส้น แต่ปัญหาก็คือยุ่งยาก เสียเวลา และอาจทำให้เกิดปัญหาขนคุดและหนังไก่ตามมาค่ะ การใช้ครีมกำจัดขน อาจทำโดยแว็กซ์ขี้ผึ้งร้อนหรือเย็น การแว็กซ์มีข้อดีก็คือทิ้งช่วงได้นานถึง 6 สัปดาห์ด้วยกัน เพราะขนขึ้นช้า ส่วนเรื่องปัญหาผิวใต้วงแขนดำคล้ำ เกิดได้จากหลายสาเหตุค่ะ อาจเป็นการแพ้โรลออนก็ควรเปลี่ยนไปใช้โรลออนยี่ห้อใหม่ที่ไม่มีสารสร้างกลิ่นหอมที่ระบุว่า fragrance free หรืออาจจะใช้ครีมลดรอยดำหรือ whitening ทาควบคู่ไปด้วยก็ได้ค่ะ แต่ไม่ควรใช้กลุ่มที่มีกรดผลไม้ ไม่ว่าจะเป็น AHA หรือ BHA เพราะอาจทำให้เกิดการระคายเคืองผิวยิ่งขึ้นค่ะ นอกจากเราจะใช้ผลิตภัณฑ์กลุ่ม whitening กับใต้วงแขนของเราเพื่อทำให้ผิวใต้วงแขนดูขาวขึ้นแล้วนะคะ ยังมีวิธีการปฏิบัติอีกเล็กๆ น้อยๆ มาฝากค่ะ นั่นคือการหลีกเลี่ยงการใช้สารเคมีกับใต้วงแขนของเราค่ะ เพราะว่ามันอาจจะทำให้เกิดการระคายเคืองได้ หรืออีกอย่างหนึ่งค่ะ คืองดเว้นการเช็ดถูแรงๆบริเวณใต้วงแขนค่ะ แค่นี้เองนะคะสาวๆ เราก็สามารถที่จะโชว์ใต้วงแขนขาวอย่างมั่นใจแล้วค่ะ ช่วง Talk About ถามมาตอบไป Talk About ในวันนี้ค่ะ มีคำถามเกี่ยวกับเรื่องของเส้นผมค่ะ อยากให้ผมยาวควรที่จะทำยังไงคะอยากให้ผมยาวแบบรวดเร็วทันใจก็ต่อผมค่ะ ต่อผมปุ๊บยาวปั๊บแต่ว่าอาจจะโดนผีหลอก อุ้ยล้อเล่นค่ะ แต่จริงๆแล้วนะคะ มีวิธีธรรมชาติที่อยากจะมาบอกกันค่ะ นั่นคือการใช้ดอกอัญชันนี่แหละค่ะ มาบดกับน้ำค่ะ แล้วก็เอามาหมักค่ะ หมักทิ้งไว้ประมาณ 20 นาทีค่ะ แล้วหลังจากนั้นก็ล้างออกเลย ง่ายมากๆ แต่อยากจะบอกนะคะว่าวิธีนี้ให้ทำสัปดาห์ละ 2 ครั้งค่ะ หรือว่าอาจจะทำวันเว้นวันก็ได้ค่ะ รับรองว่าไม่มีสารเคมีตกค้างแน่นอน แต่ว่าถ้าสมมติว่าบางคนอาจจะไปซื้อเป็นอาหารผมที่มีส่วนผสมของวิตามินอ e มาทาก็ได้นะคะ ช่วยได้เหมือนกันค่ะ แต่ว่าถ้าสมมติว่าใครอยากจะทราบวิธีอื่นต้องติดตาม Beauty Be Belle ในวันต่อๆไปนะคะ เพราะความสวยของผู้หญิงเนี่ยไม่ได้หมายถึงหน้าตาที่ดูดีเท่านั้นค่ะ แต่หมายถึงทุกส่วนของร่างกายเลยค่ะ รวมถึงค่ะ ความมั่นใจที่ทำให้ผู้หญิงอย่างเราเนี่ยดูมีเสน่ห์ขึ้นเยอะเลยนะคะ วันนี้ต้องขอขอบคุณ wuttisak เพราะความสวยรอไม่ได้ค่ะ ชุดจาก Walk in Closet และ Studio Beauty Be Belle มีสุข Resident ใครมีเทคนิคเกี่ยวกับความสวยความงามปัญหาที่อยากจะถามเข้ามาที่ facebook.com/beautybebelle ค่ะ หรือว่าทาง Twitter ก็ได้นะคะ beautybebelle ตรงตัวเลยนะคะ ขอให้สวยๆกันทุกๆคนเลยนะคะ เพียง อย่างที่เรารู้ๆกันนะคะ ส่วนมากสาวๆเวลาเจอขวดลักษณะสวยๆ รูปทรงแปลกๆเงี้ยเราก็จะเก็บไว้
Met you on a Sunday, loved you on a Monday.
เดนสวยไหมคะ แจกันแบบเก๋ๆแบบ DIY Style Beauty Be Belle ค่ะ
When each day is over, I wish that you were closer.